กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาด้านการเกษตร โดยมีเป้าหมายเพื่อปรับเปลี่ยนระบบเกษตรของประเทศไทยในสามด้านได้แก่ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต สอง การพัฒนามาตรฐาน สาม การสร้างรายได้ โดยได้ดำเนินการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง เพื่อลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต และสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตร โครงการเกษตรมูลค่าสูง มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเกษตร โดยมุ่งให้เกิดการกินดีอยู่ดีของพี่น้องเกษตรกร สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างมูลค่าให้กับสินค้าเกษตร และสร้าง smart farmer เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอพรหมบุรี และผู้นำชุมชนได้มีการทบทวนแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน และได้สรุปโครงการด้านการเกษตรตามความต้องการของหมู่บ้าน สำนักงานเกษตรอำเภอพรหมบุรี ร่วมกับคณะทำงาน โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ระดับอำเภอ โดยได้พิจารณาคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนเกษตรเกรดสี่ ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี เป็นพื้นที่ดำเนินงานโครงการ ส่งเสริมการผลิตและแปรรูปพืชสมุนไพร กระดูกไก่ดำเป็นวิสาหกิจชุมชนที่มีการผลิตและแปรรูปพืชสมุนไพร และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพืชสมุนไพรที่ได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ Organic Thailand อีกด้วย กิจกรรมหลักของวิสาหกิจชุมชนเกษตรเกรดสี่ คือการผลิตพืชสมุนไพร เช่นกระดูกไก่ดำ ฟ้าทลายโจร หนุมานประสานกาย นอกจากนี้ยังมีการนำพืชสมุนไพรมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่ม เช่น สเปรย์กระดูกไก่ดำ ยาหม่องกระดูกไก่ดำ น้ำมันนวดกระดูกไก่ดำ เป็นต้น